สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะจ๊ะทาง FC ใหม่ FC เก่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ที่มาให้การรับชมเนาะวันนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อยนะจ๊ะมาแบ่งปันเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่ 28สำหรับแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 619 กับ 65 619หลุดส่วน 65 เข้าเป็นตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วนพิเศษ 044 044 หลุด 90 หลุดเนาะ ปกติ 318 318 หลุด 13 หลุด อ้าว VIP แอดมินขีดผิด 405 405 เข้าเด่น 5 วิ่งรูดมาตัวเจาะตัวเน้น 50 ส่วน 84 เนาะ 84 หลุด ส่วนเลขตาราง 0 ก็มา 3 มา 8 มา มาทุกตัวสายวิ่งรูดนำไปวิ่งรูดได้สบายเลยเนาะจ้ะส่วนในตารางเนาะตัวจอเข้าหา005ตัวเน้นนะจ๊ะเข้าเด่น5วิ่งรูด ยินดีด้วยเนาะตามต่อลุ้นต่อของวันที่ 29 แนวทางวันที่ 29 ให้เด่นที่ 6 กับ 2 วิ่งรูดเลขตารางมี 5 มี 8 มี 1 มี 7 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 6 2 6 5 6 7 6 8 2 1 2 5 2 7 2 8 เน้นไปกลับนะจ๊ะเน้นไปกลับ ส่วนตัวเน้นก็จะมี 6 2 6 7 2 1 กับ 2 7 ถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เนาะจ๊ะฮานอยมัดรวม4น้อยของวันที่ 29เล่นได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP เนาะมากรอบใดชอบรอบใดก็ตามรอบนั้นก็ขอให้รวยๆปังๆมีโชคมีลาภนะจ๊ะสำหรับฮานอยมัดรวม4น้อยวันที่ 29 สวัสดีค่ะ